สวัสดีค่ะ มาพอกับช่องคนน้ำพอง Channel คือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมารถเมียรีวิวรถใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะมีรีวิวรถใหญ่มื้อนี้สิเป็นรถโตโยต้าเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับโตโยต้า
ค่ะเป็นรถโตโยต้าสมาร์ทแคปค่ะพี่น้องค่ะ
สมาร์ทแคป
เป็นรถโตโยต้าสมาร์ทแคปค่ะพี่น้องค่ะ คันนี้เป็นล้อแม็กค่ะพี่น้องเป็นล้อแม็กอุ้ยดอกยางยังดีๆอยู่ตอนนี้ดอกยางนี่มันใหม่ๆอยู่พร้อมใส่งานได้เลย ซื้อไปนี่แล่นจนว่าล่าพุ่นเด้อค่ะนี่ ดอกยางยังเต็มๆอยู่นี่ค่ะ ใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่เลยค่ะ เป็นรถโตโยต้าสมาร์ทแคปค่ะพี่น้องปีเท่าใดก็เหรอ
สองพันแปด
ปีสองพันแปดค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮาสิโชว์เครื่องให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
เป็นวีโก้เป็นวีโก้ ดี โฟร์ ดี
ค่ะ เป็นวีโก้ ดี โฟร์ ดี แล้วค่ะเด้อเดี๋ยวเฮาสิโชว์เครื่องโชว์หยังให้พี่น้องเบิ่งค่ะเฮาสนใจจังใดค่ะ
ครับ
ติดต่อมาทางเบอร์โทรเจ้าของรถค่ะ เดี๋ยวคนน้ำพอง Channel สิเอาเบอร์โทรเจ้าของรถให้แล้วค่ะเด้อค่ะเดี๋ยวเปิดเปิดเบิ่งเครื่องให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่เครื่องเป็นจังใด โอ้โห
โอ
เครื่องพี่น้องเลย
้กิบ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 
โอ้ยเครื่องพี่น้องเครื่องนี่แห้งๆเลยบ่มีตัวโยงตัวเยิ่มมีหยังเลยค่ะเบิ่งดูใหม่ๆเยี่ยมๆเลยค่ะนี่ไอ้หยังเขาเขาเจ้าเอื้อนหยังก็เหือนี่
อ่า ดี โฟร์ ดี
ค่ะดีโฟดีค่ะพี่น้องค่ะ
เออโตโยต้าดี โฟร์ ดี
เป็นรถสมาร์ทแคปเนาะเป็นรถสมาร์ทแคปพี่น้อง
สมาร์ทแคป เออสมาร์ทแคป
เครื่องนี่บ่มีตัวเยิ่มตัวเยี่ยมมีหยังเลยอันหยับมาไกลๆให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่จ้ะ
วีโก้วีโก้ เออ ครับวีโก้ครับเดี๋ยวเบิ้งเครื่องครับแหง
กับเบิ่งเครื่องค่ะเครื่องแห้งๆเลยค่ะ
เอ่อฟังเสียงฟังเสียงสตาร์ทเลยครับผม อ่า
โอ้ยพี่น้องเลยสุดยอดเลยเครื่องค่ะ
จวดจวด
บ่ต้องได้ไปสตาร์ทหลายเทียค่ะพี่น้องเครื่องแห้งๆเลยบ่มีตัวโยงตัวเยิ่มเลยค่ะ
เออ ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในพี่น้องเบิ่งแหน่
ครับ ยังบ่ทันได้ซ่อมบ่ทันได้หยังเลยครับเดิมๆ
เอาจับ
โอ้นี่เปิดแคปโคครับแคปโคสามารถแคปโคเปิด
อันนี้เป็น ปาดเอาไม้พี่น้องเบิ่งดูสวยสวยข้างในค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้กับ โดอันอันนี้ก็เส้นสภาพดั้งเดิมมากับรถเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับมา
งานครับ
ค่ะเป็นสภาพสภาพดั้งเดิมมากับรถเลยค่ะนี่
ยังกิบเลยครับทั้งใน บอเบอร์
เป็นเบาะเบาะกำมะหยี่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเบาะเบอร์เหมืองไฟลงไฟเลี้ยวหน้าปัดเนี่ยปัดแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะพี่น้องแอร์เย็นเย็นเป็นเป็นเพลงเป็นหยังสิกะ
ได้ครับ
ครบสมบูรณ์แบบทุกแนวเนาะค่ะเนาะค่ะ
แม่นครับ แบบ
สมบูรณ์แบบทุกแนวเลยค่ะพี่น้อง
พอเดิมโรงงาน
สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยเรื่องเดิมมากกับรถเลยค่ะนี่ค่ะเดิมเดิมมากกับรถเป็นรถบ้านค่ะเป็นนั่นบ่ค่ะ
ครับ เดิมๆบ้านรถบ้านรถบ้าน
แม่นครับ
เป็นรถบ้านที่ไทยบ้านที่เอามาจอดไว้ไอ้ให้ขายค่ะพี่น้องค่ะ
ขาย ขายฝากขาย
จอดจอดฝากขายค่ะพี่น้องค่ะ เป็นรถไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะค่ะเป็น
แม่นครับ
ครับระบบไฟฟ้าโอ้
รถไฟฟ้าค่ะเป็นระบบไฟฟ้าด้วยค่ะนี่
บอตัวนี้เป็นตัวจีครับ
ครับ
เออเขาเอิ้นว่าตัวจี
ตัวนี้บ่
ครับ
ตัวท็อปท็อปสุดครับ
ครับตัวท็อปเลยตัวท็อป
เอแบ็กเอ บี เอส
เออ
ตัวนี้เป็นตัวท็อปเด้อค่ะเด้อค่ะเป็นตัวท็อปอู้พี่น้องถ้าสนใจจังใดเดี๋ยวคนน้ำพองสิขึ้นเบอร์โทรให้คุยกับเจ้าของรถเองเด้อค่ะเด้อตัวนี้อยู่ราคาเท่าใดจ้ะนี่
ยี่สิบสองครับ
ครับสองแสนสองนารุ่นครับผม
ตัวนี้อยู่ราคาสองแสนสองเด้อค่ะเด้อ ค่ะสองแสนสองนี่นารุ่นค่ะพี่น้องเป็นรถรุ่นรถบ้าน
เออเดิมเดิม
ขนเงินขนทองไปเขาเฮี้ยนเขาซ่านเท่าค่ะ
เดิมเดิม
หาอยากหากินค่ะรถไม่ปันมันบ่สมควรสิไปหน้าดอกค่ะรถไปค้าไปขายค่ะพี่น้องรถไปค้าไปขาย
<laughs> ครับเดิมเดิมเลยสองแสน
แต่
ไป
สอง
มือแรกก็
หาเงินหาทองค่ะพี่
พอฟัง
ถ้าตัวนี้มือแรกก็หกแสนกว่าครับ
น้องค่ะ
เออ
อ่าอันนี้เป็นรถบ้านค่ะพี่น้องค่ะสภาพนี่
ตัวนี้ ครับตัวท็อปตัวท็อป
แม่นครับ
เป็นเป็นตัวท็อปเด้อค่ะเด้อ
ตัวนี้เงินสดมันตอนนั้น
สภาพเดิมๆเลยค่ะนี่
มันหกแสนเอ่อหกแสนเก้า
ค่ะ
ครับ
เบ็ดเสร็จ
ตัวนี้
แม่นครับ เงินสด
เออถ้าเป็นเงินสดมันเนาะ
ครับ
ถ้ามือแรก
อืมตัวตัวนี้ครับ
แต่สมัยตะกี้อะ ซื้อมือสองตัวนี้ก็ตกอยู่ประมาณวัง สี่แสนกว่าครับ
แมนครับแมน
แต่สมัยราคามันก็ลงเนาะครับเนาะ
แมน
ครับ
มันก็ตามสภาพ
ก็ตามสภาพแมน
แม่นครับ
ครับเขาขายตามสภาพ
ค่ะเฮาขายตาม เฮาขายตามสภาพค่ะพี่น้องเฮาขายตามสภาพ
แต่ว่ากิฟ
แต่ว่านี่ก็สภาพดีๆเลยเด้อค่ะนี่
เออกิฟเลยครับรถคันนี้
เยี่ยมเยี่ยมอยู่เลยขายตามสภาพเลยค่ะนี่เยี่ยมเยี่ยมใหม่ๆเลยเด้อค่ะนี่เดี๋ยวมาเบิ่งตัวข้างถ่ายให้เพิ่นเบิ่งดู
อ่าครับ ครับ เป็นแม็กไลเนอร์
โอ้ยเป็นแม็กไลเดอร์ค่ะพี่น้องค่ะ
มีไลเนอร์ครับโอ้ทะเบียนงามครับ ทะเบียนก็สวยครับ
ทะเบียนก็สวยงามค่ะพี่น้องค่ะเนาะ
ครับตองแปดเลยครับพวดครับบักยางงามเลยครับทะเบียนก็ได้ครับ
ค่ะถ้าสนใจก็สอบถามเจ้าของรถเพิ่นเองค่ะ
กิฟเลยครับ
ค่ะ
หารถไปใช้การใช้งานเนาะ
เป็นรถบ้านจ้ะ เอารถหารถไปใส่การใส่งานหรือว่าไปธุระธุลังไปใส่ในภายในบ้านเฮาค่ะพี่น้องหรือว่าเฮาสิไปค้าไปขาย
อ่า ครับ ครับราคานี่ ราคานี่ครับ
ราคานี่ก็คงคงสิหาบ่ได้อีกแล้วเนาะ
บ่แพงครับ ผมว่าบ่แพง อืมบ่แพงครับ
หาบ่ได้อีกแล้วบ่แพงค่ะพี่น้องค่ะเฮาสนใจเฮาก็ต่อรองกับเจ้าของรถเพิ่นเอาเพิ่นเว้าง่ายง่ายค่ะพี่น้องเพิ่นเว้าง่ายค่ะพี่น้อง
ครับ เอาอีกคันหนึ่งครับนี่เบิ้งอีกคันหนึ่งด้วยนี่
นี่ค่ะ แล้วคันนี้อันนี้มันหยังก่อนนี่
แม่นยังนี่
ตัวนี้พี่เลเนอร์วิโก้กันครับ
วีโก้สี่ประตู
แม่นครับตัวนี้ตัวสูง
ตัวนี้ค่อย
อ่า
ป้าคันนี้ล้อแม็ก
เออตัว E ตัว E ครับ
แม่นครับ
อ่าตัว E ครับแน่ดอกยาง
ไม่พี่น้องเบิ่งดูนี่ ดอกยางพี่น้องเอ้
อ่าลุยหัวลุยสวน
ยอ่อนซ้อน อันนี้อันตัวนี้เขาเชิญว่าเป็นรถลุยเนาะค่ะนะ
เนี่ย
เป็นรถ
แม่นครับ
ครับตัวลุยลุยครับ
ลุยค่ะพี่น้องค่ะ ลุยเข้าไปไฮไปหน้าไปหัวไปสวนไปขนหยอกขนยางขนยางพาราหรือว่าไปขน
ไปในเมืองก็ได้ครับผมสี่ประตูยางโก้ครับ
เงินขนทองในวันอุ้ยเป็นซีประตูค่ะ ไปได้ทั้งครอบครัวค่ะพี่น้อง
เป็นเครื่องดี โฟร์ดี
เครื่องสามพันครับตัวนี้
คือกันแม่นปะครับเครื่องสามพัน
ตัวตัวนี้เป็นเครื่องสามพันบ่จ้า
ครับสามพัน
ครับผม
ดี โฟร์ ดี ครับนี่นี่ครับ
อุ้ยอ่อนซ่อนตั้งแต่ดอกยางเพิ่นนี่ล่ะ
ป้าด แรงแรงขนาดครับ
เอาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ดอกล้อแม็กกับดอกยางเบิ่งคันซี่ให้พี่น้องเบิ่งคันซี่นำแหน่เด้อ
เนี่ย ครับ อ่าอ่า
เบิ่งได้เลยครับ
คันซี่พอมีโอ้ยรถ
คัสซี
สภาพนี่ครับผม
เปิดเครื่องให้พี่น้องเบิ่งแหน่จ้ะ
เออ เออ ปาดคอ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
อินเตอร์คูลเลอร์
ฟังตั้งแต่เครื่องค่ะพี่น้องเครื่องยังแน่นๆอยู่เลยค่ะ
เนี่ย ครับโอ้นาไส้ครับผม อ่า เป็นเครื่องสามพันครับตัวนี้
ตัวยับมาไกลๆเนี่ย ตัวเครื่องสามพันค่ะพี่น้องตัวเครื่องสามพันหนาไส้ค่ะพี่น้องค่ะแห้งๆอยู่เลยคุณดูค่ะนี่ค่ะ
ครับ
บ่มีเกียร์ตรงเกียร์ใจตัวเยิ่มเลยอันนี้มากับเครื่องแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับมาก
ครับ
มา
ตัวนี้
เดิมๆเลยครับผม
กับเครื่องเลยค่ะเดิมๆมาสภาพ
เล่มชุดโอนความเบิดครับ
สภาพแบบใดค่ะ
อ่าชุดโอนพร้อม
สภาพแบบใดก็อยู่แบบนั้นค่ะพร้อม
แม่นครับ
อ่า
โอนทุกอันเลยค่ะมีเหล่มมีหยังพร้อมโอนได้เลย
ตะคงตะเข็บเดิมหมด
ครับตะเข็บตะเข็บบ่มีห้อยครับบ่มี
ค่ะ
แม่น
ห้อยครับเดิมเดิม
บ่ ใหม่ๆอยู่เลยค่ะนี่ค่ะคนน้ำพองยังอ่อนซ้อนเลยค่ะนี่
เออ อ่าเดิมเดิม
เบิ่งดูนี่ค่ะ
ครับ
ให้พี่น้องเบิ่งคันซี่มันเนี่ย
อันนี้เออ นี่เด้คันซี่กับบ่มีห้อยซอกห้อยส้นครับบ่มีครับบ่มีห้อยศอกห้อยซ่อม ครับ
บ่มีห้อยต่อบ่มีหยังครับ
เออ ครับบ่มีห้อยต่อครับเดิมเดิมครับ
โอ้เดิมโรงงาน
ครับเดิมโรงงานเดิมนั่นเลยครับผม เออเอาราคา
ราคายี่สิบสามครับ
สองแสนสามครับผมตัวนี้ครับ
แม่นครับ
ราคาพอฟังราคาพอฟังค่ะพี่น้องบ่แพงเขาสอบถามติดต่อ
ครับราคาบ่แพงครับเต็นท์นี่ครับ เพราะว่าบ่แม่นเต็นท์เนาะ
ครับ
เป็นรถเป็นรถอ่าเอารถบ้านมาจอดขาย
เป็นรถบ้าน
แม่นครับ
ครับขายตามสภาพ
กับว่าเป็นรถเบนซ์
เนาะ
แม่นครับ
ครับขายตามสภาพ
พี่น้องเอาดับเครื่องเลยค่ะดับเครื่องเลยค่ะ
เออ ครับงามๆเลยครับผม สองแสนสามครับ เออเป็นวีโก้เด้อ
สุดยอดเลยสุดยอดเลยค่ะข้างในเป็นวิโก้เป็นวิวิโก้ยังก่อนวิโก้
ครับผม วีโก้พีเรนเนอร์
เออ
สี่ประตูเครื่องสามพัน
เอ
อ่าระบบองค์ระบบแอร์
้ ยเบิ่งดูค่ะ เบาะนี่ก็อาจสิมี
เย็บ บอกอาจจะมีตำหนิแน่นะครับเออ
ตำหนิแน่นิดหน่อยค่ะเพราะว่าเฮาก็ขายตามสภาพค่ะ
ครับเพราะว่าเขาขายตามสภาพเนาะ
แม่น
ครับสองแสนสามครับบ่แพง
ขายตาม ขายตามสภาพค่ะพี่น้องค่ะ
เออขนเงินขนค่ำเข้าบ้านครับผม รถงามๆเออ
เอาไป
ครับ
ขนยางพาราหรือว่าไปขนโอ้ยนั่นเนาะค่ะเนาะไปแก่หยังก็ได้ค่ะพี่น้องไปขนหยังก็ได้เฮาอยากเอาไปค้าไปขายก็ได้คือกันค่ะพี่น้องเฮาไปค้าไปขายไปหาเงินหาทองเขาเฮียนเขาซ่านเฮาได้เบิดค่ะพี่น้องซื้อไปแล้วบ่ได้ซ่อมหยังเลย
ครับ ครับ ครับใส่ได้เลย
สมใส่ได้เลยสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องครับเบิ่งตาดอกยางค่ะ
ครับ เออพร้อมโอนมีชุดพร้อมโอนพร้อมเรียบร้อย
อืมค่ะพร้อมโอนพร้อมเสร็จสรรพ
อ่า เสียยังครับเสียยังติดต่อ
ซื้อโก้ครับ
อ่าเสียโกนะครับเสียโกนะครับรถบ้าน
เดี๋ยวเฮาสิให้เบอร์โทรเพิ่นค่ะเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรเพิ่นให้เนาะ
เดี๋ยวเฮาสิขึ้นเบอร์โทรหน้าเพจเด้อค่ะเด้อค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับ อ่า
คร
เสียขอบัคุณค่ะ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 ติดสนใจยังไงก็ติดต่อทางเบอร์โทรคนคนไอ้เดี๋ยวคนสิไอ้คนน้ำพองสิให้เบอร์โทรเพิ่
บครับครับ
เอ่อ
นเนาะค่ะเนาะค่ะ
อันดีแม็กรุ่นแรกก็ได้แล้วเด้อหลวงปู่
จ้ะเดี๋ยวสิบอกเดี๋ยวสิไปหาหลวงปู่หลวงปู่เพิ่นก็สั่งรถ
<laughs> ครับเออครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสีส่งภาพไปให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามที่มาเข้ามากดไลค์กดแชร์คนน้ำพองเนาะ
ครับ
Channel เนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ